สวัสดีค่ะ จันษกรเจนสุธรรมาค่ะ รับใช้อยู่ในกลุ่ม BMW ค่ะ ก็รู้จักพระเจ้ามาประมาณ 15 เดือนแล้วค่ะ ก่อนรู้จักพระเจ้าหนิงเองก็ทำธุรกิจเป็นผู้บริหารแฟรนไชส์สุขภาพอยู่ ก็ในความเชื่อของตัวเองอะนะคะ ก็เรียกว่าพึ่งกำลังของตัวเองอยู่ตลอด เพราะว่าเชื่อหลักของเหตุและผล ก็คือเชื่อว่าเราทำอะไรนะคะ เราก็จะได้รับผลแบบนั้น นั่นแสดงว่าไม่ว่าจะเป็นผลบวกหรือผลลบค่ะ หนิงก็เชื่อว่าตัวหนิงเองเป็นคนที่ได้กระทำมันหรือรับผิดชอบมันด้วยตัวเองแบบ 100% ก็เชื่อในเรื่องกฎของการหว่านค่ะ กฎของการดูแล กฎของการเก็บเกี่ยว มันก็เลยทำให้หนิงเองทำธุรกิจ ในขณะที่ทำธุรกิจก็จะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่น แล้วก็มีความตั้งใจ แล้วก็ทุ่มเท เรียกว่ามีความเพียร ก็จนทำประสบความสำเร็จ ก็เป็นที่พอใจของตัวเอง แล้วก็ครอบครัว ถามว่าเจออะไรที่ท้าทายไหมนะคะ ต้องบอกค่ะว่าช่วง การดำเนินชีวิตการทำธุรกิจค่ะ แน่นอนเราก็มีความคาดหวัง ในเป้าหมายในความสำเร็จของธุรกิจ เราก็เจอเรื่องท้าทายเยอะแยะมากมายนะคะ ถ้าบอกว่าไม่เคยเจอก็คงไม่ใช่ เคยเหนื่อยไหม เคยเหนื่อย เคยรู้สึกท้อไหม ท้อค่ะ แต่ว่าก็ต้องบอกค่ะว่าทุกๆครั้งนะคะ ที่เรารู้สึกเจอเรื่องท้าทายค่ะ หนิงก็จะบอกตัวเองตลอดเวลาว่าเรากำลังเจอสิ่งที่ดีกว่าเสมอ เพราะว่าบางครั้งเหมือนกับเราเรียนหนังสือค่ะ เราก็เจอข้อสอบ ถ้าเราทำข้อสอบผ่านเราก็ได้เลื่อนชั้น ในชีวิตจริงก็เหมือนกันค่ะ เมื่อเจอเรื่องท้าทาย ถ้าเราทำมันผ่าน เราก้าวข้ามมันได้ค่ะนะคะ เราก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้น นั่นคือสิ่งที่ตัวเองมีความเชื่อแบบนั้นอยู่ตลอดเวลาค่ะ แล้วเหตุการณ์อะไรค่ะ ที่ทำให้หนิงเองตัดสินใจเชื่อพระเจ้า ประมาณเดือนมิถุนายนค่ะนะคะ หนิงเพื่อนนะคะ เพื่อนที่เชื่อพระเจ้าอยู่แล้ว ได้แชร์คลิปมาให้หนิง เป็นคลิปคำเทศนาค่ะนะคะ เป็นคำเทศนาของพระเจ้า ซึ่งหนิงเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบเรียนรู้ แล้วก็ชอบในเรื่องการพัฒนาตัวเองอยู่แล้ว แล้วก็ชอบเรื่องพลังบวกๆนะคะ อะไรที่ create และสร้างสรรค์ เรียกว่าชอบ แล้วก็ในขณะที่เปิดฟังอะค่ะ ต้องบอกเลยว่าวันนั้นฟังแล้วตื่นเต้นมากนะคะ ในคำเทศค่ะ รู้สึกว่ามันเป็นพลังของชีวิต มันคือเรื่องจริงของชีวิตอะค่ะ หลังจากนั้นค่ะ หนิงหาคลิปคำเทศนาแบบนี้ค่ะ ฟังในทุกๆวัน ต้องบอกค่ะว่าหนิงฟังอยู่ประมาณเกือบ2เดือนนะคะ ในขณะที่ฟังรู้สึกว่าเราเติบโตขึ้น เรามีความสุขมากขึ้น แล้วเดือนนั้นค่ะ หนิงจำได้ดีเลย เป็นเดือนกันยายนค่ะ หนิงอยู่ที่กรุงเทพค่ะ ในขณะที่อยู่กรุงเทพก็โทรศัพท์หาเพื่อนค่ะ ถามเพื่อนว่า หนิงอยากไปโบสถ์ค่ะ โบสถ์ที่กรุงเทพนี่อยู่แถวไหน เพื่อนก็บอกว่าเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวโทรกลับมานะคะแล้วเพื่อนก็โทรกลับมาค่ะเขาก็บอกนะคะ วันนั้นจำได้เลยค่ะไปที่โบสถ์สุขุมวิทซอย4ค่ะนะคะในขณะที่ตัดสินใจว่าจะไปโบสถ์ค่ะนะคะตัวเองก็ไปบอกลูกสาวค่ะ บอกลูกสาวว่า ลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปโบสถ์กันนะคะลูกสาวคนเล็กหนิงเนี่ยแสดงสีหน้าแบบยินดีมากเลยแบบพอใจมากเลยเราก็ว้าวๆอยู่นะคะงงทำไมเขาตอบสนองแบบดีมาก แล้วก็ไปบอกลูกสาวคนโตค่ะว่าลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปโบสถ์กันนะ ลูกสาวคนโตก็ ปกติค่ะก็พยักหน้ารับรู้ว่าเดี๋ยวไปโบสถ์กันพรุ่งนี้เราจะออกจากบ้าน 9:30 น.หนิงก็ไปบอกสามีนะคะก็ไปบอกสามีว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปโบสถ์สามีก็บอกว่าได้เดี๋ยวไปส่ง <laughs> นะคะสามีก็บอกแบบนี้นะคะแล้วก็คืนนั้นต้องบอกเลยค่ะว่าก็หลับสนิทเลยนะคะตื่นเช้าขึ้นมาก็ไปโบสถ์กัน ในขณะที่สามีขับรถพาไปโบสถ์ ต้องบอกเลยค่ะว่าหนิงเจอความท้าทายนะคะ เพราะว่าในขณะที่ไปอะค่ะเส้นทางที่จะเลี้ยวไปที่โบสถ์อะค่ะเขากำลังทำถนน ซึ่งรถยนต์นะคะไม่สามารถที่จะเข้าไปได้ ในขณะที่รถยนต์ไม่สามารถเข้าไปได้สามีก็ชำเลืองมามองค่ะว่ายังจะไปต่อไหมนะคะหรือว่าจะให้สามีเลี้ยวกลับเพราะว่าถ้าเราจะไปโบสถ์ต่อเราต้องลงจากรถค่ะ แล้วก็เดินเข้าไปซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่า ตอนนั้นก็ยังรู้สึกเผชิญนะคะว่าร้อนก็ร้อนค่ะใส่รองเท้าก็ส้นสูงค่ะเอาไงแต่ว่าสิ่งที่หนิงถามตัวเองอะค่ะว่าวันนี้อะค่ะหนิงจะมาพบพระเจ้าค่ะหรือว่าหนิงจะยอมแพ้กับแค่ถนนเส้นทางที่มันไม่สามารถที่จะรถเข้าไปได้นะคะหนิงก็เลยบอกลูกสองคนว่าลงเลยลูกเดี๋ยวเราเดินไป ในขณะที่กำลังเดินค่ะก็เจอมอเตอร์ไซค์รับจ้างค่ะเราก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์รับจ้างค่ะไปถึงที่โบสถ์ค่ะ ได้รับการต้อนรับอย่างดีมากเลยค่ะนะคะมีสมาชิกที่โบสถ์อะค่ะเราก็ไม่รู้จักใครนะคะตอนนั้นไปกัน3คนก็ไม่รู้จักใครเลยแล้วก็เขาก็ชี้ว่าให้ขึ้นลิฟต์ไปค่ะ ในขณะที่หนิงกำลังเดินเข้าไปในลิฟต์อะค่ะมีคุณลุงนะคะท่านหนึ่งเปิดปิดลิฟต์ให้ซึ่งต้องบอกเลยว่า ภาพแรกอะค่ะมันเป็นภาพที่หนิงรู้สึกว่าแบบ บรรยากาศแบบนี้คือเราไม่เคยเจอที่ไหนอะค่ะ เรามีความรู้สึกว่า มันเป็นมิตรภาพมันเป็นอะไรที่บอกไม่ถูกอะค่ะณตอนนั้นนะคะรู้สึกถึงความอบอุ่นนะคะในขณะที่หนิงเองค่ะเดินเข้าไปกับลูกนะคะตอนนั้นหนิงจำได้บรรยากาศคนกำลังยืนนมัสการแล้วก็ร้องเพลงอยู่ค่ะหนิงก็เดินเข้าไปกับลูกแล้วก็นั่งแล้วก็ยืนนมัสการนะคะ หนิงก็จำได้ดีเลยค่ะว่าในขณะที่นมัสการลูกสาวคนเล็กหนิงอะค่ะเขากางแขนขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ซึ่งหนิงเองยังไม่ได้มีท่าทางแบบนั้นนะคะแต่ก็ ดูเนื้อเพลงค่ะ ในขณะที่หนิงฟังเพลงนมัสการนะคะต้องบอกเลยว่า น้ำตา มันก็บอกไม่ถูกนะคะว่ามันคือสภาวะไหน แต่หนิงเองรู้สึกว่า มันเหมือนพระเจ้าแตะใจหนิงอะ แล้วก็เรียกหนิงอะว่าที่นี่คือที่ของหนิงอะที่นี่คือบ้านของลูกอะ แต่ว่าหนิงต้องบอกเลยค่ะว่าในขณะที่มีลูกอยู่ใกล้ๆนะคะเราก็ ไม่อยากให้ลูกงง กับสภาวะอะไรที่มันเกิดขึ้นกับเรานะคะก็เรียกว่า กลืนน้ำลายนะคะกลั้นน้ำตากลับเข้าไปนะคะไม่ได้ให้น้ำตาไหลออกมานะคะก็แค่ซึมๆนะคะ แล้วก็นั่งค่ะนะคะในขณะที่นั่ง นมัสการนะคะก็ฟังคำเทศนาจนจบค่ะ ในขณะที่ฟังคำเทศนาจนจบค่ะหนิงรู้เลยค่ะว่าที่นี่ค่ะนะคะเป็นครอบครัวค่ะ เป็นครอบครัวใหญ่ค่ะที่หนิงเองอยากจะเอาลูกนะคะต้องบอกว่าอยากเอาลูกเอาครอบครัวค่ะนะคะ มาอยู่ในครอบครัวใหญ่เป็นครอบครัวของพระเจ้า ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าหลังจากที่หนิงเองนะคะออกมาในวันนั้นนะคะหนิงก็ได้รับเชื่อในวันที่ 22 กันยายนค่ะหนิงจำได้ดีเลยนะคะแล้วก็ลูกๆก็ไล่รับเชื่อกันไปแต่ละเดือนแต่ละเดือนจนตอนนี้ครอบครัวเราก็เป็นครอบครัวคริสเตียนทั้งครอบครัวทั้งสามีทั้งลูกของหนิงนะคะ หลังจากที่หนิงรับเชื่อพระเจ้าอะค่ะถามว่าชีวิตหนิงเปลี่ยนไปยังไงนะคะ อย่างที่หนิงบอกอะค่ะว่าหนิงทำธุรกิจหนิงพึ่งกำลังของตัวเองมาตลอด แต่เมื่อหนิงเองอะค่ะได้มารับเชื่อพระเจ้าหนิงรู้เลยค่ะว่าวันนี้อะค่ะการพึ่งกำลังของตัวเองอะค่ะ มันได้ผลลัพธ์ระดับหนึ่งในชีวิต แต่บางครั้งหนิงก็ยังขาดสันติสุขภายใน ซึ่งบางครั้งการพึ่งกำลังของตัวเองเราก็ไม่ได้วางใจในตัวเองแบบ 100% แต่เมื่อหนิงเองได้มารับเชื่อพระเจ้าหนิงบอกได้เลยหนิงได้การวางใจพระเจ้าแบบ 100% นั่นคือสิ่งที่หนิงเองได้เรียนรู้นะคะในการที่หนิงเองได้รับเชื่อในพระเจ้าค่ะ ก็อยากจะขอบคุณพระเจ้าค่ะนะคะสิ่งที่หนิงอยากขอบคุณพระเจ้าก็คือในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะ ความสัมพันธ์ที่หนิงได้ค่ะทำให้หนิงได้เรียนรู้ค่ะว่าการเกิดมาครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะ เราไม่ใช่วิ่งไล่ล่าเฉพาะความสำเร็จค่ะเรามีหลายๆบทบาทด้วยกันในชีวิตของเราหนิงกลับมามีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมกับครอบครัว มีความสัมพันธ์กับลูกกับสามีหนิงได้เข้าใจว่าบทบาทของคนเป็นแม่ค่ะ มันไม่ใช่แค่หาเงิน มาอย่างเดียวบทบาทของคนเป็นภรรยาก็เช่นกันค่ะแล้วก็บทบาทของคนเป็นลูกนะคะหนิงได้เรียนรู้ในความสัมพันธ์ที่พระเจ้าให้หนิงได้เรียนรู้ ในความสัมพันธ์ในการเป็นผู้บริหารค่ะหรือทำงานในองค์กรก็เช่นกันได้เรียนรู้ว่าความสัมพันธ์ในอดีตเราอาจจะตั้งว่าเรามีความสัมพันธ์กับใครเราต้องการให้ลูกเราเป็นแบบนี้ให้สามีเป็นแบบนี้ค่ะให้แม่เราเป็นแบบนี้หรือให้องค์กรเป็นแบบนี้แต่วันนี้สิ่งที่พระเจ้าให้หนิงได้เรียนรู้ในความสัมพันธ์คือเราจะให้อะไรในความสัมพันธ์นั้นกับผู้คนรอบตัวเราค่ะไม่ว่าลูกไม่ว่าสามีค่ะไม่ว่าครอบครัวหรือไม่ว่าองค์กรค่ะสำคัญคือเราจะให้อะไรในความสัมพันธ์นั้นไม่ใช่เราจะรับอะไรในความสัมพันธ์นั้นมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของหนิงยอดเยี่ยมค่ะหนิงพบสันติสุขพบความสุขมากๆเลยในเรื่องของความสัมพันธ์ค่ะ ค่ะวันนี้หนิงอยากบอกทุกคนค่ะว่าคำว่าพระเจ้าค่ะไม่ใช่เรื่องของศาสนาใดศาสนาหนึ่งค่ะอยากบอกทุกคนค่ะว่าเราทุกคนคือลูกของพระเจ้าค่ะ ไม่ว่าเราอยู่จุดไหนของโลกใบนี้เราทุกคนคือลูกของพระเจ้าพระเจ้ามาเพื่อจะปลดปล่อยเราให้เราอิสระจากความกลัวบางครั้งเรามีเรื่องราวค่ะสภาวะของความกลัวไม่ว่าสถานการณ์โควิดในยุคนี้นะคะหรือเราขาดซึ่งอิสระก็คือความรู้สึกผิดในอดีต ที่เป็นตัวที่จองจำทำให้เราไม่พบอิสระที่แท้จริงพระเจ้ามาเพื่อปลดปล่อยให้เราพบกับอิสระ พระเจ้าต้องการเห็นเราค่ะในทุกๆวันค่ะให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้นดีขึ้นในทุกๆวันไม่ได้บอกว่าดีขึ้นดีขึ้นกว่าคนอื่นสูงกว่าคนอื่นไม่ใช่ค่ะแต่เป็นตัวเองในแบบที่ดีขึ้นดีขึ้นในทุกๆวันวันนี้หนิงมีพระวจนะค่ะที่จะมาหนุนใจพวกเราทุกคนค่ะอิสยาห์บทที่41ข้อ10อย่ากลัวเลยเพราะเราอยู่กับเจ้าอย่าขยาดเพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะเสริมกำลังเจ้าเราจะช่วยเจ้า เราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันชอบธรรมของเรา ก็อยากบอกพวกเราทุกคนค่ะว่าวันนี้นะคะอยากให้ทุกคนพบกับสันติสุขค่ะกลับมาอยู่ในครอบครัวของพระเจ้าด้วยกันขอพระเจ้าอวยพระพรค่ะสวัสดีค่ะ